ดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราใช้คำนี้บอกว่าฝ่ายกัมพูชากลับมาทำตัวเป็นหอกข้างแคร่อีกแล้วนะ หลายคนฟังคนรุ่นใหม่อะไรอ่ะแม่หอกข้างแคร่
เออ เออเออ
เหมือนเป็นสำนวนไทยนี่ก็ไปหามาเขาบอกหมายถึงแบบคนใกล้ชิดที่คิดร้ายสร้างปัญหากันตลอดเวลา ก็เหมือนกับกัมพูชาที่เป็นเพื่อนบ้านเราแท้ๆเนี่ย
อืมอืม
ไม่เคยให้เราได้อยู่กันแบบสงบสงบเลยนะคะ อย่างล่าสุดนี้มีคลิปออกมาอีกแล้วค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงทหารฝ่ายกัมพูชานั้น มายั่วยุทหารฝ่ายไทย จุดนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ช่องบกค่ะ
อย่าดึงระเบิดอ่ะอย่าดึง
คุณจับ ดึงก็ดึงดิระเบิดเอา
ครับครับตายก็ไปก็ไปเหมือนกัน
ดึงก็ดึงดิ
ไปก็ไปเหมือนกัน
ดึงดิ
ชอบ
เอาดิดึงก็ดึงดิ
ชอบ เดี๋ยว ชอบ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  เฮ้ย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 ชอบ เดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่
นี่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปใหม่นะคุณผู้ชมนะมันไม่ใช่คลิปเก่านะคะ ทหารกัมพูชาพยายามเดินเข้ามายังแนวเขตที่ทหารไทยประจำการอยู่ค่ะ แสดงท่าทางคำพูดออกแนวยียวนคล้ายๆจะมาป่วนน่ะทำให้ทหารไทยต้องผลักดันทหารกัมพูชา คนในคลิปเนี่ยออกจากพื้นที่ไป แต่ทหารกัมพูชาก็ยังดื้อดึงไม่ยอมไปง่ายๆค่ะ แล้วก็นี่มีการนำระเบิดมือออกมาขู่ด้วย รวมไปถึงเอานิ้วเหมือนเข้าไปแบบไกลปืนอะเตรียมยิงใส่ทหารไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ทำกันขนาดนี้ อันนี้จริงๆยังไม่หมดนะ ยังมีคลิปยั่วยุทหารไทยอีกค่ะ
ตรงนี้ก็คือประเทศไทย
คลิปนี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมของทหารกัมพูชายืนอยู่กลางป่า แล้วก็มาปะทะคารมกับทหารไทย มีบางช่วงนะคะ เหมือนแบบชี้หน้าชี้ตากันด้วย แล้วก็พูดออกแนวข่มขู่ทหารไทย คือเท่าที่จับใจความได้เนี่ยทหารที่อยู่ในคลิปเนี่ยพูดแปลเป็นไทยได้ประมาณว่าอย่าเข้ามาถ้าเข้ามากูจะยิงนะ อะไรประมาณนี้ก็เป็นคลิปที่ทางฝั่งกัมพูชานำมาโพสต์เอาไว้ แล้วก็ระบุแคปชั่นสั้นๆ บอกว่าตอนเที่ยงวันนี้เผชิญหน้ากับพวกทหารเสียมอีกครั้งเขาว่าแบบนี้ทีนี้สถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจแบบนี้ค่ะ ฝ่ายไทยเองก็ต้องหนักแน่นเหมือนกันข่มใจเอาไว้ ไม่หลงกลต่อการยั่วยุอย่างต่อเนื่องของกัมพูชา ทั้งการยิงปืนข้ามมายังฝั่งไทย แล้วก็อ้างว่าทหารเนี่ยขาดวินัยทำให้ชาวบ้านที่เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ตามชายแดน อย่างชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดที่บุรีรัมย์นะคะ ก็รู้สึกกังวลเหมือนกันเกรงว่าจะปะทะกันอีกในรอบที่3ชาวบ้านบอกว่าอพยพหนีตายมาแล้ว2รอบ แล้วตอนนี้ยังมีข่าวแบบนี้อีกก็เตรียมตัวกันไว้ตลอดอะค่ะนี่ก็เสื้อผ้าก็ต้องเตรียมแพ็คกระเป๋าไว้เอกสารสำคัญยารักษาโรคใส่กล่องพลาสติกหรือกระเป๋าเอาไว้ ถ้าปะทะกันเมื่อไหร่ก็อพยพทันทีค่ะ
ตอนนี้มีกระแสยั่วยุบ่ได้ยินข่าวบ่
ได้ยินข่าวกระแสอยู่ๆนี่หนักเลยล่ะ
อืม
มันอยู่ๆเฮาหลายแต่ว่าถึงว่าเขาบ่เฮ็ดก็ถือว่าเขาดีอยู่พอคนไทยบ่ตอบโต้นี่ถ้าตอบโต้ไปปั๊บพันมันยิงมามันถือประชาชนเฮาอย่างเดียว
เฮาเดือดร้อนเลยที่
เฮาเดือดร้อนเลยถ้าเขายิงไปปั๊บมันยิงตอบมาปั๊บเนี่ยมันเฮาไปถึงเดือดร้อนมันถึงทหารเนี่ย
เขาต้องไปทันทีเลย
มันถึงชาวบ้านเนี่ยมันบ่ยิงทหารมันไม่ยิงทหารมันยิงแต่ชาวบ้านเนาะ
อื
เขาก็เล่ม
ม
ถือว่ามันถ้ามันบ่ตอบโต้ก็ถือว่ามันบ่ดีว่าแม่นมันดีเลยซั่น
ครับ
เขาก็คิดถึงประชาชนคนไทยเฮานี่แหละ
มันเฮ็ดถูกต้องบ่ยิงใส่ชาวบ้านคือบ่สู้บ่ยิงใส่ทหาร
มันบ่ถูกต้องแล้วมันเฮ็ดจังซั่นน่ะ
อืม
ถ้าเอาสุดนี้เอามันจบไปเลยวะ
ความรู้สึกก็ไม่ต่างจากชาวบ้านชายแดนอำเภอกาบเชิงที่สุรินทร์นะคะก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าตอนแรกเนี่ยเศรษฐกิจทำท่าจะกลับมาดีแล้วนะ
ค่ะ
พอมีข่าวทหารกัมพูชายั่วยุอีกตลาดกลับมาเงียบอีกแล้วเนี่ยลูกค้าไปไหนหมดอีกแล้วเนี่ยยืนปิ้งไก่ปิ้งหมูกันอยู่แบบนี้คือชาวบ้านไม่กล้าออกมาจับจ่ายซื้อของอะค่ะแล้วยิ่งใกล้วันเลือกตั้งแบบนี้นะบรรยากาศชายแดนเนี่ยคือก็ยิ่งเงียบเหงาเลยลูกค้าไม่ออกมาเลยอะค่ะอย่างชายคนหนึ่งมีอาชีพเป็นช่างติดตั้งจานดาวเทียมและกล้องวงจรปิดนะคะบอกว่าหลังปะทะรอบ2จริงๆเริ่มมีงานเข้ามาแล้วนะดูเหมือนว่าเศรษฐกิจเริ่มจะดีขึ้นชาวบ้านก็มีการออกมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วทีนี้พอมีข่าวจะปะทะกันอีกทุกอย่างหยุดหมดเลยลูกค้าหายบอกว่าเตรียมเงินไว้ใช้ตอนอพยพแบบนี้ค่ะก็เป็นความเดือดร้อนทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะมีอีกประเด็นสำคัญที่ต้องจับตากันนั่นก็คือจะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาหรือว่า RBC สมัยพิเศษนะคะบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กที่ตราดนะคะโดยมีคณะผู้สังเกตการอาเซียนเนี่ยเข้าร่วมสังเกตการด้วยซึ่งพลเรือตรีปารัตน์โฆษกกองทัพเรือก็เปิดเผยผลการประชุมว่า ยังไม่บรรลุผลเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาเสนอประเด็นเขตแดนซึ่งอยู่นอกกรอบการประชุมโดยฝ่ายไทยยืนยันว่าพยายามอย่างเต็มที่ในการดำเนินการหารือด้วยความสุจริตใจแสดงความยืดหยุ่นภายใต้กรอบข้อตกลงตามกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ ส่วนกรณีที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะแล้วก็ความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชายื่นเอกสารประท้วงต่อไทยนำคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศลงพื้นที่โอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยเมื่อหลายวันก่อนโดยกล่าวหาว่าไทยละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพดินแดนของกัมพูชา
ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะพลตรีวินไทยโฆษกกองทัพบกก็ยืนยันนะคะว่าคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยนั้นก็มีการเดินทางไปค่ะที่พื้นที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์จริงๆไปติดตามสถานการณ์แล้วก็ไปตรวจสอบความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนตามปกติแต่ไม่ได้เดินทางเข้าไปยังพื้นที่ควบคุมของฝ่ายไทยในบางพื้นที่รวมไปถึงในพื้นที่อำเภอโอเสม็ดตามที่กัมพูชากล่าวอ้างแล้วก็ป้ายสีประเทศไทยนะคะกองทัพบกย้ำว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามข้อตกลงในถ้อยแถลงร่วมทุกประการและฝ่ายไทยไม่เคยประมาทค่ะแม้ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีเหตุปะทะกันเนี่ยนะคะอย่างทางเพจของคุณกังฟูก็มีการโพสต์รูปภาพทีมงานช่วยกันขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์นำไปปิดตายเส้นทางเพื่อไม่ให้รถจากฝั่งกัมพูชาขึ้นไปยังช่องอานม้าได้ค่ะโดยตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดได้รับการสนับสนุนจากหลวงตาเยื้อนจัดหามามอบให้ใช้ในภารกิจแนวหน้าแบบนี้ ซึ่งเจ้าของเพจคุณกังฟูเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่าเห็นฝั่งกัมพูชายังคงมีการเผาป่าต่อเนื่องเลยนะซึ่งอาจทำให้ทุ่นระเบิดที่ตกค้างในพื้นที่เนี่ยตูมตามขึ้นมาหรือเปล่าซึ่งก็เป็นอันตรายต่อทหารไทยที่ประจำอยู่แนวหน้าก็เป็นได้นะคะ มีอีกคลิปหนึ่งค่ะที่แสดงให้เห็นนะคะว่าเกิดเป็นเพลิงโหมลุกไหม้สีแดงฉานเลยค่ะทางเพจมังกรซ่อนตัวนำมาโพสต์เผยแพร่เมื่อคืนบอกว่านี่เป็นเหตุเพลิงไหม้อาคารขนาดใหญ่ที่อยู่ฝั่งปอยเปตฝั่งกัมพูชาเปลวเพลิงนี้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะคะคนก็หนีตายกันโกลาหลแต่ว่าเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแล้วก็ยังไม่มีรายงานว่าอาคารที่จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ด้วยหรือเปล่าค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ